งาน แล้วก็มาร่วมฟังเสวนาเรื่องของสุขภาพอย่างไรบ้างคะ
ครับผมก็ต้องขอบคุณโรงพยาบาลนครธนนะครับที่เอ่อ เชิญพวกเรามาพูดคุยเรื่องสุขภาพนะครับ เพราะว่า ก็ครอบครัวเราก็มี ครบเจนกันหมดเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นเอ่อเจนที่แบบห้าสิบบวกสี่สิบบวก แล้วก็มีแบบกำลังจะเริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วก็ยังเป็นแบบ เด็กอยู่นะครับ ก็พูดคุยเรื่องสุขภาพต่างๆที่ ที่คนวัยอย่างพวกเรานะครับวัยหลายๆวัยที่จะต้องดูแล นะครับ ก็ จริงๆครอบครัวเราก็เป็นครอบครัวที่ดูแลสุขภาพอยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะมีบางอย่างที่ ที่พวกเรายัง ยังไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพที่แบบ ต้องดูแลยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ มีคุณหมอที่โรงพยาบาลนครธนนะครับเขาเป็นผู้ที่มีความรู้ประสบการณ์เนี่ย ช่วยดูแลพวกเราอยู่แล้ว เพราะคือ มีคนพลีชีพให้เราแล้ว
ค่ะ
มานั่งแบบศึกษาหาความรู้ให้พวกเรา เพราะฉะนั้น บางทีเราใช้ชีวิตเนี่ยอย่าเดานะครับ แล้วก็เราปรึกษาคนที่มีความรู้ดีกว่า
ค่ะ
ครับ
ปกติเวลาแชร์ทิปในเรื่องของการดูแลตัวเองสุขภาพอะค่ะ อย่างไรกันบ้างคะ แนะนำเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ถ้าดูแลสุขภาพก็ อย่างอย่างอย่างผมเนี่ยฮะวัยที่เป็นแบบวัยห้าสิบบวกนะครับ ก็ ก็คือถ้าได้ยินหรือว่าได้ ได้เอ่อศึกษามาเนี่ยก็เป็นวัยที่ จะต้องดูแลตัวเองละ
ค่ะ
เป็นวัยที่สิบปีที่จะต้องดูแลเพื่อที่จะเทิร์นขึ้นหกสิบ ก็เป็นวัยที่แบบว่าต้องดูแลสุขภาพเรื่องการกินเรื่องการพักผ่อนเรื่องการออกกำลังกายนะครับ ถ้าก่อนหน้านี้สี่สิบกว่าๆเนี่ยก็เป็นเป็นเรื่องของ ของวัยที่แบบทำงานนะครับแต่พอเป็นวัยห้าสิบเนี่ยก็เริ่ม เริ่มทำงานน้อยลงแล้วก็ดูแลสุขภาพมากขึ้นครับ
ค่ะ
ครับ
อะ อยากให้พี่มอสเชิญชวนให้คนได้มาที่งานนี้หน่อยค่ะ หลังจากที่เราได้มีการฟังเสวนาจากคุณหมอเนี่ยค่ะ
ครับผมก็ครอบครัวเรานะครับก็มา มาเสวนาเนี่ยเป็นวันแรกนะครับ เอ่อใครที่สนใจเรื่องสุขภาพ แล้วก็อยากจะดูแลสุขภาพอยากจะมีความรู้อยากจะมาฟังนะครับเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะครับก็มาที่เอ่อเซ็นทรัลพระรามสองนะครับก็จะมีทุกวันนะครับตั้งแต่ เอ่อวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่นะครับแล้วก็ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับก็มาได้ทุกวันสี่วันนะครับก็ยังไงก็ติดตามเพจโรงพยาบาลนครธนนะครับว่า ว่าเอ่อรายชื่อที่จะมาร่วมงานเสวนาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะดูย้อนก็ดูในเพจโรงพยาบาลนครธนได้ครับ
ค่ะ
พี่มอสค่ะวันนี้เป็นการออกงานครอบครัวครั้งแรกเลย
อ่ะขออนุญาตอัปเดต
ครับ
ลูกสาวสวยมากโต
ครับผม
ออร่า
เป็นสาวแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่มอสค่ะน้องสโหน่
ก็ โหคนนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้คือ ออกครอบครัวตอนประมาณสักแบบ น้องสโหน่ประมาณสักเจ็ดแปดขวบเนาะ แล้วก็หายไปเลยเพราะว่าช่วงที่แบบช่วงเขาเขาเป็นวัยรุ่นนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็สิบสามปีแล้วก็ โหนานมากหายไปประมาณห้าปีนะครับแล้วก็โผล่มาอีกทีก็ ตัวสูงเกือบเท่าพ่อแล้ว
ปกติจะเห็นฉายแววในเรื่องของความเป็นซุปตาร์ใน
สูงมาก
TikTok ของช่องพี่มอส
ครับก็สโหน่เนี่ยชอบเต้น
ค่ะ
ชอบร้องนะครับ ก็ถามประจำว่า พร้อมหรือยังอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณพ่อก็มีศักยภาพในการทำเพลง
ค่ะ
ในการเอ่อพาเข้าวงการอะไรเงี้ยครับแต่ว่าต้องถามตัวเขาว่าแบบ เอ่อว่าเขาพร้อมหรือยังอะไรเงี้ยครับคือเห็นเขาชอบเต้นชอบร้องไงครับ
แล้วตอนนี้ เอฟ ซี เยอะมากๆด้วยพี่มอสเป็นไงคะตอนนี้
เออสโหนยังไงพร้อมไหมลูก
น้องน้องพร้อมไหม
พร้อมหรือยังคะคุณพ่อถามมาแล้ว
พร้อม
จะตามรอยคุณพ่อ
ยังไม่แน่ใจ
ยังไม่แน่ใจ
แน่ใจ
ยังไม่แน่ใจเพิ่ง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 อายุสิบสามครับก็ยังยัง
แต่จริง ค่ะ
อาจจะยังตัดสินใจไม่ได้อาจจะแบบอาจจะต้องรออีกสองปี
แต่แววออร่าการเป็นศิลปินซุปตาร์วันนี้มามากๆนี่คุณพ่อคุณแม่พร้อมดันน้องเลยไหมคะ
ถ้าเขา ถ้าเขาแบบ เอ่ยปากเนี่ยผมผมพร้อมอยู่แล้วแต่ว่าบางทีเนี่ย
ค่ะ
บางทีถ้าเกิดว่าเราไปพุชมากเขาอาจ คือวัยเนี้ยมันวัยที่แบบหงุดหงิดง่ายรำคาญง่ายอีอะจี้จ้าตลอดเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเราบางทีเรายุ่งมากเดี๋ยวเขาจะแบบอะไรอะแบบ พ่อมายุ่งทำไมอะไรเงี้ยมันจะมีอารมณ์อย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาอยากให้เราเต้น TikTok ก็เราก็พร้อมอยู่แล้วก็เต้นบางทีท่ายาก ท่าเจนนงเจนนี่ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวนี้ท่าแบบยากๆหมดเลยครับพ่อก็จะเป็นยุคเก้าสิบจะท่าแบบว่า basic เขาก็จะเป็นท่าแบบว่าเกาหลีตลอดเนี่ยผมก็จะพยายามเพราะมันเป็นช่วงเวลาเดียวที่ที่จะได้อยู่กับเขานะ
อย่างคอนเทนต์ในเรื่องที่มีท่าเต้นอะไรออกมา ก็คือซ้อมก่อนถ่ายหรือว่ากดแอคแอคเดียวแล้วโพสเลยอะคะ
ต้องซ้อมครับ
ค่ะ
นั่นขนาดซ้อมนะยังแบบ มีคอมเมนต์ว่าแบบ เออคุณพ่อคุณพ่อซ้อมก่อนไหม แต่ว่าอันเนี้ยไปแล้วแบบบางทีบางทีแบบถ่ายสองครั้งก็บอกว่าผิดนิดหน่อยก็บอกเอาละใช่ไหม คุณพ่อเต้นเก่งไหม
สวรรค์ผ่านไหมคุณพ่อเออน้องสโหน่ผ่านไหมคุณพ่อ
สโหนผ่านไหม
ผ่านไหมเต้นผ่านไหมครับ
พ่อเต้นได้ไหมใช้ได้ไหม
เต้นได้ไหม
ได้ไหม
ได้
ถ้าเจนนี่
เดือนนี้ได้ไหม
น้องสโหน่อยากเป็นศิลปินด้วยตามคุณพ่อไหมคะลูก
อยากเป็นด้วยไหมครับ
คิดนาน <laughs> คิดนาน ยังไม่แน่ใจครับ
อ่ะ
ก็ยังเป็นวัยเด็กอยู่
หรือพอเห็นสวยขนาดนี้แววแบบความเป็นนางเอกหรือซุปตาด้านอื่นๆอย่างเงี้ยมีไหมพี่หนุ่ม
ที่เห็นก็ที่เห็นก็คือเขาชอบร้องเพลงนะครับตอนนี้ก็ให้เรียนร้องเพลง ตามที่เขาอยากเรียนเลยครับแล้วก็ แล้วก็เรียนเต้นเขาก็ชอบนะครับไม่ไม่เคยบ่นว่าแบบ ไม่อยากเรียนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็จะชอบสองอย่างนี้
เป็นน้องสวรรค์นะ
สวัสดี
สวรรค์
สวัสดีไงลูก
หนูจะเป็นซุปตาร์เหมือนคุณพ่อไหมคะ
สวรรค์ชอบอะไร
เออ
อยากเป็นนักร้องเหมือนคุณพ่อไหมลูก
อยากเป็นไหมครับ อ่า
ลูกลูกสาวสองคนนี้เขาจะมีแววไปทาง
มี
มีแปล
คุณพ่อไหมคะหรือยังไงบ้าง
ทางไหน สวรรค์ไปได้
สวรรค์มีแววไหม
ด้านไหนลูกด้านไหน
มีแววด้านไหนคะสวรรค์
ใจลูกดูหน่อยค่ะ
หวันคิดว่าตัวเองมีแววด้านไหน ชอบอะไรมั่ง
ชอบอะไรไหมครับ
นอกจากเรียนหนังสือที่ชอบอะไรมั่ง
ศิลปะเพลง
วาดรูปอ่าวาดรูปศิลปินเป็นศิลปิน
วาดรูปวาดรูป
วาดรูป
พี่พี่พี่เกมครับกับลูกทั้งสองยังไงบ้างครับสวรรค์
ก็เขาก็ต่างกัน
ครับ
ค่ะ คนนั้นเขาก็จะไปทางเต้นร้องเพลง K-pop นี่คือชอบมาก คนนี้ก็คือไม่ร้องเพลงแล้วไม่ไม่ไม่ทำอะไรตรงนั้นเลย เขาจะชอบแนววาดรูปมากกว่า
พรสวรรค์คนละแบบ
ก็ คนละแบบคนละแบบ
คนละแบบ
ทั้งสามคนนี้ใครดูแลยากสุดของคุณเองลูกทั้งสามคน คนโตคนกลางคนเล็ก
น่าจะเป็นคนโตเนอะชี้เร็วหันไปชี้
อ๋อคนนี้ก็คนโต
คนโตส่วนมากดื้อเรื่องอะไรคะ
ฮะ
คนโตเรื่องอะไร
ดื้อเรื่องอะไรคะ
ที่คุณแม่ต้องพูดหน่อยเรื่องอะไรครับ คนโตดื้อเรื่องอะไรครับ
พี่มอสเหรอ เขาก็เป็นตัวของเขาแหละเป็นแบบพลังงานเยอะ hyper แล้วก็เป็นคนเร็ว
อ่า
เป็นคนเร็วทีนี้พอลูกๆบางทีก็แบบว่า คือเขาก็อยู่ในอารมณ์ที่เขามีอะไรทำของเขา อันนี้ก็แบบว่าจะอย่างนี้ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เขาเร็วไงก็เลยก็จะแบบว่าต้องให้ปรับนิดนึงเนาะใช่ไหม
ขับรถทีไรอ้วกทุกที
เออขับรถขับรถเป็นไงคะบอกขับรถพ่อขับรถเป็นไงไม่ดีเลยเป็นยังไงลูก
เกินไป
อ่า
ขับรถที่ไรคนนี้คือแบบว่า
อ่า เกมว่าคือคนกลางเคลียร์ให้ทั้งสองฝั่ง
คอยให้เข้าใจกัน
ค่ะเอาไว้เราพี่มอสดีกว่าล่าสุด
ครับ
ไข่เจียว
ไข่เจียวครับผม
มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่มอสขามันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
คือวันนั้นเนี่ยก็ไปเล่นสงกรานต์เอ่อไปเล่นคอนเสิร์ตที่สงกรานต์ที่กาญจนบุรีครับแล้ว มันก็เลิกประมาณสักเที่ยงคืนเนี่ยครับผมก็ขับรถกลับบ้านกลับกรุงเทพ แต่มันเกิดหิวขึ้นมาแล้วแบบว่าเอ๊ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ไม่มีเลยก็เจอร้านข้าวต้มผมก็เลยแวะซื้อ ให้ลูกน้องเนี่ยไปซื้อข้าวไข่เจียวแบบกะว่ากินบนรถ แล้วก็รออยู่เขาก็แบบยื่นมาข้าวไข่เจียวผมก็แบบหิวมากก็กินปุ๊บ มันเป็นไข่เจียวที่แบบ บอกไม่ถูกมันอร่อยมากเลยอ่ะมันคือการเจียวการใช้ ความร้อน เอ่อคืออร่อยอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือผมเนี่ยเวลาไปกินร้านอาหารเนี่ยผมจะสั่งไข่เจียวก่อน ถ้าร้านไหนทำไข่เจียวอร่อย บอกได้เลยว่า อาหารทุกอย่างอร่อยเพราะว่าไข่เจียวเนี่ย มันเป็นการ การทำง่ายๆนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยโคตรยาก
อ่า
ผมทำเนี่ยยังไม่ได้แบบไม่เคยไข่เจียวไม่เคยอร่อยอ่ะ
อ่า
เพราะมันต้องใช้น้ำมันมันต้องใช้ความร้อนมันแบบยาก แล้ว พี่เขาทำไข่เจียวอร่อยผมเลยต้องเดินลงไปแบบ
อ่า
ไปขอไปเห็นหน้าหน่อยว่า
ทุกคนในร้านตกใจไหมครับพอพี่มอสเดินลงไปจาก
ตกใจคือแม่ค้าแบบ แม่ค้าถามบอกอ้าวคนนี้เองเหรอที่มาซื้อไข่เจียวอะไรเงี้ย
เห็นตามถามว่าใช่พี่มอสตัวจริงหรือเปล่า
คือผมก็อยากลงมาดูหน้าแบบแม่ค้าหน่อยแบบเฮ้ยเจียวไข่อร่อยมากแล้วก็ถามเขาบอกว่า ถามเคล็ดลับอ่ะพี่เจียวยังไงตีไข่แรงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบใช้ความร้อนเท่าไหร่แบบ แต่กลับบ้านกลับมาบ้านทำก็ไม่เหมือน <laughs> เขาไม่มันยาก
พี่มอสรู้ไหมพอคลิปนั้นมันลงออกไปอะคนก็ไปเม้นในช่องทางต่อๆอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบไปกินจริงไปกินมาแล้วตามพี่มอสไปอร่อยจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่มอสมี
ยากมาก อ่าอ่า
หลายๆ
ใช่ร้าน
คนตามไปที่ร้านเยอะมาก
คนก็ตามไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อร่อยจริงๆเขาคือคือผมอะ โชคร้ายที่ผมได้กินแค่ไข่เจียวเพราะว่ามันเป็นทางผ่านแล้วผมกำลังจะกลับ ขับกลับกรุงเทพไงก็แบบเออแวะซื้อข้าวไข่เจียวพอแบบง่ายๆแล้วกิน กะว่าจะกินคำสองคำอ่ะ คือข้าวต้มร้านข้าวต้มข้างทางอ่ะก็ไม่ได้จะมาแบบ เออมันตีหนึ่งแล้วแบบ ไม่รู้คนทำง่วงเปล่า เออแล้วแบบอ่ะเดี๋ยวกินสองคำให้มันรองท้องแล้วก็ขับรถต่ออะไรเงี้ย เฮ้ยมันมันไม่ได้สองคำไงพอกัดคำแรกปุ๊บ ตายแล้วกูหมดหมดจานแน่
มันว้าวเลย
คือไม่อยากกินดึกแล้วแบบไม่อยากกินหมดด้วยก็คือกะว่าเออกินข้างทางแล้วก็ เออคงไม่อร่อยอ่ะแล้วก็สองคำก็พอเอาแบบรองท้องเหมือนเข้าเซเว่นแล้วก็กินไข่ต้มใบเดียวอะไรเงี้ย โหกินจนหมดแล้วต้องเดินลงไปอีก
แต่ว่าเดี๋ยวเห็นเหมือนเห็นพี่มอสพอเริ่มทำคอนเทนต์กินในช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆคนก็ไปตามร้านที่พี่มอสไปกินพี่รู้สึกไงบ้าง่คะอะไรอย่างเงี้ย
ใช
โอ้ก็ก็
เส้นไข่เจียวตอนนี้กำลังเป็นไวรัลเลยค่ะพี่มอส
เออ ช่วยแม่ค้าช่วยแม่ค้าให้แบบร้านเขาขายดีอะไร
อ๋อเหรอ โอ้ก็ดี
เปิดประวัติร้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยเต็มเลยพี่มอส
ก็ก็ก็เออจริงๆแล้วมอสกินซ่าเนี่ยผมทำมาประมาณเกือบ เกือบยี่สิบกว่าปีแล้วนะเคยเคยทำรายการมอสกินซ่ามาตั้งนานแล้วแล้วก็ แล้วพอพอมันหมดไปแบบเกี่ยวกับพวกรายการโทรทัศน์มันมันเป็น YouTube อะไรเงี้ยผมก็เลยไม่ได้ทำตอนนี้เพิ่งมาแบบฟื้นคืนชีพ
ทำในต่อต่อ
แล้วก็เออแล้วก็ไปชิม รวมทีมแล้วก็ไปชิมต่างๆอย่างเงี้ย
เลือกร้านเอง
เลือกร้านเองครับเพราะว่าเพราะว่า เพราะว่าอย่างหนึ่งมันเป็นความน่าเชื่อถือที่เวลาคนตามพี่มอสไปกินเนี่ยโหพี่มอส พี่แนะนำร้านนี้ไม่อร่อยเลยว่ะอะไรเงี้ยมันมันไม่ได้แล้วบางคนก็แบบ เออหลายๆคนที่แบบติดต่อมาพี่มอสไปร้านนี้ร้านนั้นเนี่ยผมก็ต้องต้องบอกว่า เออบางทีปฏิเสธนิดนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ผมก็อยากจะรักษาคุณภาพในการที่คนตามแล้วแบบ ไม่อยากให้เขาบอกว่า โหพี่มอสพี่มอสแนะนำร้านแบบ ไม่ได้เรื่องอะไรเงี้ยคือตังค์ก็อยากได้นะที่แบบอยากไปรีวิวอย่างเงี้ยแต่แบบเขาบอกว่า โหพี่มอสเลือกร้านหน่อยอย่างเงี้ยมันไม่อยากให้มันมี ประเภทนี้มาอะไรเงี้ยครับ
แปลว่าต้องอร่อยจริงถึงต้องไป
ก็ต้องอร่อยจริงครับแต่ว่า อย่างมีร้านแบบก๋วยเตี๋ยวร้านนึงที่แบบรู้จักกันมานานแล้วผมก็ไปรีวิวอย่างเงี้ยคนดูประมาณเกือบสี่แสนเงี้ย ก็โทรมาด่าผมบอกว่า <laughs> มอส เฮียเฮียเนี่ยปิดร้านสองวันเพราะ เมียเฮียไม่สบาย <laughs> รับคน มือเป็นแบบมือหงิกเลยอะไรเงี้ยแบบว่าบางทีก็ต้องก็ต้องแบบดูด้วยเพราะว่า บางร้านเขาก็บอกว่า บางทีไปรีวิวเขาบอกว่ามอสเฮียรับไม่ไหวนะเฮียมีสองมืออะไรเงี้ยแบบก็ไม่ไหวบางทีอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากโชว์ว่าร้านนี้อร่อยจริงครับ
คิดไงกับกระแสตอนนี้ที่คนตามหากินไข่เจียวแทบจะทุกคนเลยครับพี่มอสครับ
ไม่รู้เลย
เออไม่รู้เลยตอนนี้ก็เหรอ
ใช่ค่ะในโซเชียลเต็มเลย
พี่บอลพี่มอสได้เข้าไปอ่าน
อ๋อ
เออ
feedback อะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
เออไป
เข้าไปอ่าน feedback ครับแล้วก็แล้วก็แล้วก็ดีใจแบบที่ที่แบบว่าคนคนตามแล้วก็เจอร้านที่แบบคือคือไข่เจียวหลายๆหลายๆที่เนี่ยผมไปกินมาหมดละ
อ่าอ่าอ่า อ่า
มีแบบบางกรอบหนานุ่มอะไรเงี้ยผมจะเป็นคนที่ที่ใส่ใจเรื่องไข่เจียวกับร้านอาหารมากเพราะว่าถ้าร้านไหนถ้าร้านไหนไข่เจียวไม่อร่อยเนี่ยผมก็จะการันตีว่าร้านเนี้ย
จบ
อาหารไม่อร่อย
เฉพาะไข่เจียวเลย
เพราะว่า เอาเหรอ
โฟกัสที่ไข่เจียวเลย
ไม่อันนี้เป็นส่วนตัวนะครับผมไม่ผมไม่รู้แต่ว่าไข่เจียวมันเป็นอะไรที่มันก็ง่ายอ่ะ
อ่า
อ่า
มันก็ทำง่ายๆแต่ว่าต้องให้อร่อยอ่ะมันก็ต้องมีเทคนิคอะไรเงี้ยครับ
ฝากช่องหน่อยค่ะพี่มอสค่ะฝากช่องหน่อย
อ๋อครับผมก็ติดตามช่องเอ่อมอสกินซ่านะครับ M O S K I N Z A นะครับแล้วก็ติดตามได้ทาง TikTok YouTube นะครับเอ่อ Facebook นะครับผม
คอนเทนต์กับน้องสโหน่นะคะช่องทางไหนบ้างคะครับ
กับน้องสโหน่ก็เป็น TikTok เอ่อมอสปฏิภาณครับอ่าก็เป็นเต้นใช่ไหมลูกเต้นเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เต้นแล้วเพราะว่าเริ่มวัยรุ่น
อ่า
มีโอกาสชวนน้องมาทำคอนเทนต์กินได้ไหมคะ
เออ
หรือว่าพวกเราอยากไปทานกับคุณพ่อไหม
ทั้งสี่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆจริงๆคนนี้ชอบกินนะ
คนนี้ชอบกินคนนี้
แต่ว่าก็จะชอบกินอาหารอะไรจ๊ะ
<laughs>
เป็นจะเป็นคนชอบกินเป็นคนสายกิน
เกาหลี เกาหลี
ตอน
แต่คนเนี้ย
อันนี้แนวเกาหลี
จะหวังอะไรลูกชอบกินอะไรครับ
ไม่ชอบกินอะไรสักอย่างชอบกินไหมชอบกิน
อันนี้ เอ อาร์ ก็รามยอน <laughs> สายเกา
เอา
เอขอบคุณค่ะขออนุญาตถ่ายภาพหน่อยนะค
ใช่ ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปสดนะครับ
ะ
ภาพนิ่งก็อีก